สวัสดีครับผมนายกีตาโชติวิทยพัฒน์นายกเทศบาลวิชิตนะครับเทศบาลวิชิตได้จัดโครงการ ในเรื่องของการสร้างความเข้าใจการเรียนรู้ภาษาถิ่นภาษาปุนเตของจังหวัดภูเก็ตโดยว่าอย่างยิ่งภาษามีภาษาฮกเกี้ยนมีภาษาอังกฤษด้วยโดยที่จะให้พี่น้องประชาชนโดยพวันนี้เป็นโครงการที่จะสร้างความเข้าใจประชาชนและพนักงานที่อยู่ในเขตเทศบาลวิชิตได้เรียนรู้ภาษาถิ่นดั้งเดิมของจังหวัดภูเก็ตนะครับซึ่งเป็นภาษาจีนผสม กับคนไทยใช้มาตั้งแต่เดิมนะครับตั้งแต่ปู่ย่าตายายก็จะให้สร้าง การเรียนรู้ที่สร้างความเข้าใจให้แก่พี่น้องประชาชนทราบถึงภาษาถิ่นที่ดั้งเดิมของจังหวัดภูเก็ตเขาพูดอะไรบ้างสร้างความเข้าใจภาษาเดิมๆ ก็เรียกอะไรบ้างเช่น อัวจานอันนี้เขาเรียกอะไรปิ่นโตเขาเรียกอัวจาน ทัพพีเขาเรียกวักอันนี้คือภาษาถิ่นปุนเตคือคนดั้งเดิมอันนี้คือยกตัวอย่างง่ายๆเป็นภาษาที่เราเรียนรู้ได้โดยที่มีทางวิทยากรที่มีความรู้ความสามารถที่มาสร้างความเข้าใจให้เกิดขึ้นเพื่อที่จะไม่ให้ภาษาถิ่นเนียน ที่เรามีอยู่ภาษาปุนเตนี้ย้ายมันเลือนลางให้ไปจากภูเก็ตแล้วก็ให้เด็กรุ่นหลังได้เรียนรู้ว่ายังมีภาษาถิ่นมีภาษาพื้นเมืองอยู่ตรงนี้อยู่ก็จะ เรียนเชิญสร้างความเข้าใจกับประชาชนโดยผมยิงวันนี้เองมีการอบรมพนักงานพวกนี้ก็เป็นภาคของนักเรียนเพื่อสร้างความเข้าใจนะครับอันนี้ต้องขอขอบคุณทางวิทยากรนะครับที่มาให้ความรู้ให้แก่ พนักงานและตลอดจนประชาชนในพื้นที่ เทศบาลวิชิตและสิ่งสำคัญก็พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดภูเก็ตและชาววิชิตครับว่าเรายังมีภาษาถิ่นนั้นก็อย่าได้ลืมภาษาถิ่นภาษาปุนเตภาษาจีนฮกเกี้ยนพวกนี้อย่าได้ลืมนำมาใช้เล็กๆน้อยๆก็อย่างดีว่าจะได้ไม่ลืมเลือนในเรื่องของภาษาถิ่นที่เกิดขึ้นในจังหวัดภูเก็ตโดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นภาษาของคนจีนที่ใช้กันดั้งเดิมนะครับ
สวัสดีครับผมนายสายันเตกิจ เป็นเจ้าของบทประพันธ์ เหลืองบ้าบาภูเก็ตคือเพชรพรายชายนามปากกาวาสรวิทย์เสียรยา วันนี้ ได้มาเป็นวิทยากรในการสอนภาษาถิ่นหรือภาษาปุนเต ให้กับพนักงาน ส่วนท้องถิ่นของสำนักงานเทศบาลตำบลวิชิต เพื่อเผยแผ่ภาษาท้องถิ่น ให้ชายได้สำหรับ การบริการประชาชนทั่วไปแล้วก็อีกวันหนึ่งในวันพรุ่งนี้ก็จะสอนให้กับ กลุ่มเป้าหมายคือเด็กนักเรียนในสังกัดของ สำนักงานเทศบาลตำบลวิชิต นะครับก็อยากจะฝาก ภาษาปุนเตไว้ในใจของ ประชาชนชาวภูเก็ตแล้วก็คนท้องถิ่นอื่นที่เข้ามาตั้งถิ่นฐานในจังหวัดภูเก็ตด้วยนะครับ
จากประสบการณ์ที่ผมสัมผัสอยู่นะฮะตอนนี้ผมเห็นว่าคนภูเก็ตแท้ๆเนี่ยนะฮะ เริ่มที่จะ ใช้ภาษาฮกเกี้ยนไม่ได้แล้วนะสมัย ก่อนเนี่ยเราจะเห็นว่าคนแก่ๆเขายังใช้ภาษาฮกเกี้ยนได้แต่ ถึงเวลานี้กลายว่าคนรุ่นนี้เขาล้มหายตายจากไปแล้วแต่เด็กรุ่นหลังที่ขึ้นมาอย่าพูดเด็กรุ่นหลังนะบางทีเนี่ยคนรุ่นเดียวกับผมเนี่ยนะ อาจจะเคยเรียนภาษาเหมือนกันกับผมเนี่ยเพียงแต่ว่าตอนนี้เขาไม่ได้ใช้งานเนี่ยกลายเป็นว่าเขาพูดไม่ได้ละเขาอาจจะฟังได้บ้างแต่พูดไม่ได้ละนะคือใจจริงผมอยากที่ว่าที่ผมเข้ามาทางนี้ เพื่อที่จะฟื้นฟูภาษาถิ่นของภูเก็ต
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดร.ทิพย์พิรุณภูมิดวงนะคะ ตอนนี้ก็เป็นอาจารย์ประจำสาขาวิชาการตลาดดิจิตอลอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชพฤกษ์ที่ศูนย์ภูเก็ตนะคะ จากการเข้าร่วมฟังบรรยายในครั้งนี้เนี่ย แน่นอนว่า สิ่งแรกเราต้องได้รับความรู้ ความรู้ในที่นี้ก็คือรู้ในเรื่องของคำศัพท์ภาษาปุนเต รู้ตั้งแต่ว่า คำศัพท์พวกนี้ที่เราเคยได้ยินได้ฟังมาค่ะ มันมีรากศัพท์มาจากไหน มีที่มาที่ไปเป็นยังไง จนกลายมาเป็นแบบ ผสมผสานจนกลายมาเป็นภาษาปุนเตที่เราได้ภาคภูมิใจกันทุกวันนี้นะคะ แต่คราวนี้สำหรับโดยส่วนตัว นอกจากที่จะได้รับความรู้แล้วเราเหมือนว่าเราได้ระลึกถึงอดีตของเราในที่นี้ก็คืออดีตความทรงจำระหว่างตัวเองกับอาม่านะคะ อาม่าของฝนเนี่ยก็ เป็นคนบ้าบาคนหนึ่งก็คือเมื่อก่อนเนี่ยอาม่าจะพูดไทยไม่ได้เลย พูดได้แค่ภาษาจีนฮกเกี้ยน ตอนหลังๆมาก็พูดเป็นภาษาใต้สำเนียงภูเก็ต คราวนี้ย้อนกลับไปว่า วิทยากรนะคะได้พูดคำคำหนึ่งมาว่า คำว่าตีกุย ตีกุยภาษาบ้านเราก็คือตีเท่าไหร่แล้ว ซึ่ง จากคำศัพท์นี้มันก็เลยทำให้เรามีแบบเรื่องราวในอดีตนะคะว่า ตอนเด็กๆเนี่ยอาม่าเคยถามเราว่าตีกุยแล้ว ซึ่ง ตอนเด็กๆเราก็ไม่เข้าใจว่ามันหมายความว่าไง เราคิดในใจว่าอ๋ออาม่าจะกินกล้วย <laughs> อันนี้เป็นเรื่องโจ๊ก พอคราวนี้พอแม่มารับอะค่ะอาม่าก็เลยฟ้องแม่ว่า เฮ้ยดูดีหลานนะไม่ยอมคุยด้วยถามก็ไม่ยอมตอบ มันก็เลยกลายเป็นว่าอ๋อมันมาโป๊แตกตรงที่แบบแม่ก็แบบอธิบายให้ฟังก็เลยเป็นเรื่องโจ๊กของเราเป็นความทรงจำระหว่างเรากับอาม่าผ่านภาษาปุนเตอะค่ะ ก็เลยกลายเป็นว่าการได้มาฟังวิทยากรพูดวันนี้มันก็เลยทำให้เรานึกถึงจุดนั้นด้วย ซึ่งงานวันนี้ค่ะก็ถือว่าเป็นงานที่งานแรกนะคะที่ได้มีโอกาสมาฟังเกี่ยวกับการบรรยายเรื่องภาษาท้องถิ่นภูเก็ต ก็เลยมีความรู้สึกว่ามันเหมือนเป็นจุดเริ่มต้นของการที่ทำให้คนภูเก็ตรุ่นใหม่ๆ รวมถึงคนที่มาจากต่างถิ่นที่มาใช้ชีวิตอยู่ในภูเก็ตอะค่ะได้รับรู้ถึงคุณค่าของสิ่งที่เรามี โดยที่ในอนาคตเนี่ยมันเหมือนกับว่าเราต้องพยายามช่วยกันเอาสิ่งที่เรามีอยู่อะค่ะไปพัฒนาต่อยอดเพื่อแบบ พัฒนาอนาคตของภูเก็ตในด้านอื่นๆต่อไปค่ะ